สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2563 ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาสุโขทัยกันอีกแล้วนะครับ มาทำให้กับครูเกตนะครับ อยู่บ้านนาเชิงนะครับ หมู่ที่ 8 ตำบลนาเชิงคีรี อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ส่วนปั๊ม submerse ตัวนี้ที่เราเอามาลงนี่เป็นตัว 1,500 วัตต์นะครับผม ให้น้ำอยู่ที่ 11 คิว ส่งสูง 100 เมตรนะครับ ท่อที่เราลงไปนี้เราลงทั้งหมด 12 ท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจออยู่ 5 เมตรนะครับผม แผงก็ 330 วัตต์ 8 แผงนะครับ ตอนนี้เราใช้แดดอยู่นะครับผม แดดก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราต้องเบาน้ำไว้นะครับ ตัวนี้เราปล่อยเต็มๆไม่ได้นะครับ น้ำขาดนะครับ ตัว 11 คิว เราปล่อยน้ำออกมาพุ่งอย่างแรงเลยนะครับ แต่แป๊บเดียวน้ำขาด แต่ขาดไม่นานนะครับ ขาดช่วงไม่กี่วิน้ำก็จะขึ้นมานะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องล็อกรอบไว้นะครับ เราลองวัดน้ำดูแล้วระดับน้ำที่ได้ตอนนี้เกือบเกือบ 6 คิวนะครับ ที่เรารับได้ ก็
จัง
ตัวนี้ก็ล็อกรอบได้นะครับ เราสามารถล็อกได้นะครับนี่นะครับ เราล็อกให้มันนิ่งอยู่ตรง 3,000 รอบนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกไว้ มันจะไปถึง 3,400 3,500 รอบนะครับผม น้ำมันก็จะขาดนะครับ
เยอะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว
แต่ตอนนี้เราล็อกรอบไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วก็เราทำ power plug ไว้ให้นะครับ แข็งแรงนะครับนี่เป็นไฟฟ้านะครับผม
เลี้ยงขา
ส่วนตรงนี้ก็เป็นของโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น submerse นะครับผม
เยอะ
เราทำเป็น power plug ไว้ให้อย่างดีสวยงามมาตรฐานแข็งแรงนะครับ มีเศษมีเบรกเกอร์ให้นะครับ นี่ครับ แต่ออกเต็ม 2 นิ้วนะครับ ถ้าหากท่านใดดูคลิปอยู่นะครับ นี่นะครับ ออกเต็ม 2 นิ้วนะครับ ถามว่าน้ำออกแรงกว่านี้ไหมออกแรงกว่านี้เยอะนะครับ แต่น้ำในบ่อขาดนะครับ มาไม่ทัน เราจำเป็นต้องล็อกรอบไว้นะครับ น้ำเท่านี้เราไม่ขาดครับผม ครับส่วนโครงสร้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ดูมุมไกลๆกัน ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งสูงเป็นพิเศษนิดนึงก็แล้วแต่สั่งนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสั่งเราไว้ว่าต้องการขนาดไหนก็สั่งมานะครับ ที่เห็นอยู่ด้านไกลๆที่เป็นหมอกนู่นก็เป็นเขาที่เขามาเที่ยวกันนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะเขาเรียกเขาอะไรครับ เดี๋ยวถาม เขาหลวงนะครับ ถ้าหากว่าท่านพี่น้องที่ดูคลิปนะครับ ข้างหน้าเราเป็นเขาหลวงนะครับ ครับนี่เป็นโครงสร้างนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จนานแล้วนะครับ ผมมาถึงนี่กันก็แต่เช้าแล้ว เสร็จกันพอดีครับ น้ำแดงตลอดเลยนะครับ ยังไม่ใสนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ฝากถึงพี่น้องชาวสุโขทัยแล้วก็พี่น้องที่กำลังตอกบ่อใหม่นะครับ ถ้าหากท่านตอกบ่อไปแล้วนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับ ถามว่าบ่อนี้ลึกกี่เมตร ระดับน้ำที่ตาน้ำที่เจอนะครับ ประมาณกี่เมตร น้ำเอ่อขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ได้น้ำกี่คิวนะครับเนี่ยครับจำเนี่ยครับแค่นี้ให้แม่นครับ เวลาท่านโทรมาสั่ง submerse ก็จะได้จัดถูกนะครับ ว่าจะต้องเอา submerse รุ่นไหนไปให้นะครับ ครับ ตัวนี้เราใส่ 11 คิว เจอแรงๆเข้าไปหวิดเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจัดการให้แล้วล็อกรอบไว้ให้แล้วนะครับ เบาได้หลีน้ำได้นะครับ สุดยอดของ submerse นะครับ รุ่นนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานก็ขอฝากเพจไปด้วยนะครับ ติดตามเราได้ที่ YouTube และใน Facebook นะครับ ติดตามเราได้ที่มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับ ติดตามเราได้ ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอจบคลิปดีๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากสำหรับลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าของทางร้านเรานะครับ ผมและทีมงานก็ ขอกราบสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ